สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีสิงห์หรือชาวลัคนาราศีสิงห์ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิพย์ในช่องนางฟ้าทิพย์ The Lover Tarot กัน มาดูดวงความรักกันนะคะเพื่อนๆ มาดูดวงความรักกัน หัวข้อวันนี้นะคะ คุณมีคู่มั่นหมายไว้ตั้งแต่ในอดีตชาติหรือไม่ มาดูกันด้วยไพ่ มีไพ่พรหมชาตินะคะ ไพ่ธรรมศิลป์ ไพ่ความทรงจำ เรียงร้อยความทรงจำ แล้วก็ ไพ่บอกราศีและปีนักษัตริย์นะคะเพื่อนๆ ปีนักษัตริย์ยังหมายถึงอาจจะเป็นคุณเองร่วมด้วยก็ได้นะคะ มาดูด้วยไพ่พรหมชาติกันเลย โอ้ คุณอาจจะเกิดปีมะเสงหรือเขาอาจจะเกิดปีมะเสงก็ได้นะคะเพื่อนๆ ไปซูมก่อนนะคะ ปีมะเสง ปีมะเสงฉลาดรุ่มลึกลึกลับน่าค้นหาช้าๆแต่เฉียบ <laughs> ทรทึกนะคะ อาจจะมีคนที่ชินินทาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณซะด้วยสิ คนคู่มั่นคู่หมายของคุณอาจจะเป็นคน ที่ ในอดีตชาตินะคะ อาจจะเกิดปีมะเสงนะคะเพื่อนๆ บางทีอาจจะ มาช้าหน่อยแต่มาแน่นอนนะคะ <laughs> ช้าๆแต่เฉียบนะ แน่นอนว่าการมาของเขาในครั้งนี้นะคะ อาจจะทำให้คุณแบบ คนติดทินินทาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะเหลือใจ อาจจะอิจฉาริษยาในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะ <laughs> ถูกกล่าวหาว่าร้ายถูกติฉินนินทา ถูกซุบซิบซุบซิบเนี่ยนะคะ โอ้ยนะคะ อย่าได้ไปใส่ใจเลยนะคะเพื่อนๆ เรื่องธรรมดาของมนุษย์โลกเนาะนะคะ <laughs> โอ้โห บางคนพร้อมแล้วที่จะพบเจอกันปุตตะคือการเริ่มต้นนะคะ นี่บางคนอาจจะหมายถึง เป็นคู่ที่จะเข้ามา เป็นคู่ตั้งแต่ในอดีตชาติ เราจะเข้ามาปุ๊บเนี่ย การเริ่มต้น การพบเจอกันมีแต่เรื่องราวที่น่ายินดี และมีเกณฑ์การได้บุตรด้วย มีเกณฑ์การตั้งครรภ์อะไรด้วยก็ได้นะคะ ไม่ได้แค่เข้ามาเฉพาะคุณอะ พร้อมที่จะมีบุตรด้วย บางคนอาจจะหมายถึงคู่ในอดีตชาติของคุณอาจจะเป็นบุตรของคุณแต่เก่าก่อนก็ได้นะคะ เนี่ยนะคะ พลังงานนี้นะคะ บุตรตาน่ะนะคะ บุตรหลานบริวาร <laughs> เอามันเป็นไปได้นะคะเพื่อนๆไม่บอกไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยนะคะท่านนางเขาจะไม่ได้มาตัวเปล่าเล่าเปื่อยเด้อนี่เขาจะมาพาคุณร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองของมีค่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเห็นไหมคะอาจจะเป็นคนที่คน มีทรัพย์สินทางปัญญาคนที่ฉลาดนะคะเพื่อนๆฉลาดหากินหาอยู่ฉลาด ทำอะไรหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนี่นะคะ โอ้ยใครเป็นคนโสดบอกเลยอย่างไรก็ตามแต่มีแน่นอนนะคะคู่มั่นหมายคู่ตั้งแต่ในอดีตชาติที่คุณจับจองกันเอาไว้นะคะ และ ต่อให้อย่างไรก็ตามทีนะถ้าเป็นคนโสดยังไงคุณก็ได้เจอนะคะเพื่อนๆ confirm เลยว่ามีแล้วได้เจอจะได้เจอด้วยนะคะเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่ดีซะด้วยแหละนะคะเพื่อนๆเป็นคู่มั่นหมายตั้งแต่อดีตชาติที่จะเป็นคู่ที่ดีให้กับคุณนะคะประสบโชคลาภสมปรารถนา บางคนก็อาจจะเจอกันแล้วแล้วเลิกกันออกไปก่อนหน้านี้แล้วก็ได้วนกลับมาเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะคู่ของคุณคนนี้เนี่ยนะคะบางคนอาจเคยเจอกันแล้วแต่อาจจะเนื่องด้วยว่ามีคู่กรรมเข้ามา ตัดรอนก่อน อาจจะแบบได้กลับไปวนกลับเกี่ยวกับคู่คนนั้นแหละนะคะ ก็ได้นะคะเพราะว่าเนี่ย ปีมะสิงเนี่ยนะคะ มรณะนะคะการพลัดพรากการสูญเสียกันแยกจากบางคนอาจจะเป็นคนที่ขี้โรคก็ได้ป่วยไข้ไม่สบายก็ได้นะคะ เรื่องธรรมดานะคะเพื่อนๆมีพบก็ต้องมีจากหากถ้าว่าเรา เตรียมตัวเตรียมใจไว้กับทุกสรรพสิ่งไว้ดีแล้วเราจะไม่มีคำว่าคือเสียใจมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่เราจะวางกำลังใจได้เป็นนะคะเพื่อนๆ คนต้องคือค่ะก็เหมือนกับนี่แหละทรทึกนี่แหละนะคะถูกติฉินนินทาถูกกล่าวหาถูกว่าร้ายอะไรแบบนั้นนะคะครอบครัววุ่นวายทุกกายทุกใจอึดอัดบางคนก็อาจจะเป็นเฉพาะของความสัมพันธ์ที่ว่ารู้สึกอึดอัดก็ได้นะคะบางคนอาจจะเข้ามาแล้วมาผูกมัดมากักขังอะไรแบบนี้เป็นคู่ที่แบบบางคนที่ไม่ได้เป็นน้องสิก็เป็นคู่ที่ดีไปเลยแต่บางคนก็อาจจะ มีปัญหาเหมือนกันนะคะนี่ อมฤคโชคถึงเวลาแต่งงานเลยทีเดียวนะคะเจอกันปุ๊บก็แต่งงานปั๊บเลยทีเดียวนะคะแล้วพอมีบุตรเลย ห่วงแห่งเวลาแห่งความสุขความโชคดีความสำเร็จที่คุณจะได้บังเกิดและได้เจอนะคะมีเกณฑ์การเจอกันมีแน่นอนยังไงก็มีนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้ confirm เลยมีด้วยและนี่ด้วยนะคะ <laughs> อาจจะเกิดวันอังคารหรือจะเป็นคุณเองก็ได้นะคะเพื่อนๆแต่แน่นอนว่าปัญหาและอุปสรรคมีไหมมีแต่ว่าเขาจะฟันฝ่าเขาจะปะทะกับ ทุกสถานการณ์มีคู่แข่งก็ตามหรือว่าอาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามเขาพร้อมที่จะ มีความกล้าหาญมีความอาถรรพ์ที่จะฟันฝ่ากับทุกอุปสรรคนั่นแหละนะคะ เรียกได้ว่าถ้ามีคู่แข่งแล้วเขาไม่ยอมนะคะ เขาไม่ยอมเขาจะพิชิตเข้ามาจนถึงตัวตนของคุณนั่นแหละนะคะมาได้ครอบครองหัวใจของคุณอย่างแน่นอนบางคนอาจจะมีความชัดเจนก็ได้นะคะ อาจจะเจอกันแล้วล่ะแต่ว่าอาจจะบางคนอาจจะกำลังจะชัดเจนกันก็จะได้ชัดเจน คู่ใหญ่ด้วยสำหรับบางคน นี่ คู่ท้าวมหาพรหมน่ะถ้าใครที่ อยากเจอไวๆที่ใคร ลองตั้งจิตอธิษฐานแล้วขอพรจากพระพรหมดูนะคะแต่แน่นอนว่ามีแน่นอน confirm ว่าอย่างไรก็มีนะคะเพื่อนๆและเขาเป็นคู่ที่ใหญ่บางคนอาจจะเป็นคู่บารมีเลยด้วยซ้ำไม่ได้หวังผลของการที่จะอยู่ครอบครองคู่น่ะมาเพื่อที่จะมาเป็นคู่บารมีเพื่อความหลุดพ้นหนทางแห่งข้างหน้าเดินทางสายธรรมเดินทางสายกลางเดินทางสายพระนิพพานเลยทีเดียว <laughs> บางคนก็ไม่รู้จะหาหนทางอย่างไรที่จะเข้ามาพิชิตใจของคุณนะคะอาจเจอกันแล้วแต่ว่าบางคนอาจจะมีปัญหาหรือมีอุปสรรคต่อกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะคะ หาบอดมืดมิดนะหาหนทางออกไม่ได้ก็ตั้งสติก่อนดีๆนะคะ <laughs> ใช้ปัญญาในการแก้ไขกับปัญหาหรือสถานการณ์ บางคนที่เป็น toxic ถ้าเป็นคู่คือในหัวข้อวันนี้คือคุณมีคู่มั่นหมายตั้งแต่ในอดีตชาติหรือไม่ คำตอบคือมีและก็มีทั้งคู่ที่ดีและก็คู่ที่ไม่ดีด้วยสำหรับบางคนที่เป็น toxic ก็ขึ้นอยู่กับ วาระของบุญกรรมของแต่ละคนที่จะพบเจอคนไหนก่อนหลังอะนะคะบางคนก็อาจจะแบบเจอทั้งคู่กรรมเกิดจนเกิดคู่บารมีเลยบางคนอาจจะไปเจอคู่กรรมก่อนแล้วได้เลิกลากับคู่กรรมแล้วมาพบเจอกับคู่บารมีอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ คุณอาจจะเกิดปีเถาะนะคะหรืออาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้นะคะปีเถาะละเมียดละไมกิริยามารยาทเป็นคนเจ้าระเบียบเรียบร้อย คนที่อ่อนหวานนะคะ เราร้อนจากสภาวะอารมณ์ของความรัก ครบยัง ครบแล้วนะคะเพื่อนๆ3 3สรุปแล้วมีนะคะเพื่อนๆมีแน่นอน confirm ว่ามีบางคนอาจเจอกันแล้วบางคนอาจจะเจอกันแล้วพลัดพรากกันแล้วแล้วเดี๋ยววนกลับมาใหม่นะคะแล้วแต่บางคนเลยบางคนก็เจอกันใหม่ๆสดๆร้อนๆกำลังจะลงเอยกำลังจะชัดเจนแล้วก็กำลังจะได้แต่งงานเป็นคู่ที่พาร่ำพารวยเป็นคู่ที่จะเสริมบารมีซึ่งกันและกันนะคะ แต่แน่นอนว่าหนีไม่พ้นหรอกนะคะจะเป็นคู่แบบไหนก็ตามหนีไม่พ้นกับต่อให้จะเป็นคู่แบบที่ดีอย่างไรก็ตามแต่ก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างนะคะเป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละนะคะ บางคนอาจจะเป็น คนที่แบบ สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเป็นคนขี้โรคอะไรแบบนั้นน่ะนะคะเพื่อนๆแต่มีแน่นอนมีนะคะมีแล้วอาจจะ ลงเอย แล้วมีบุตรเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าปุตตะยังหมายถึงการเริ่มต้นด้วยการพบเจอกันการเริ่มต้นนะคะ และเป็นคู่ที่พารวยซะด้วยสิแหละนะคะ ทีนี้มาดูสำรับนี้กัน ไพ่ธรรมศิลป์กันนะคะเพื่อนๆ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรด้วยไพ่ธรรมศิลป์คุณมีคู่มั่นหมายอยู่แล้วนะคะไพ่ออกมาบอกแล้วว่ามีแน่นอนและเป็นคู่ที่จะพารวยด้วยแต่ไพ่ธรรมศิลป์จะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณกับคู่ในอดีตชาติของคุณ มันคู่หมายโอ้ดาวขึ้นให้รีบตักนะคะทำนองที่ว่าอย่าเล่นตัว <laughs> เจอกันปุ๊บต้องรีบปั๊บเลยเนี่ยนะคะเร็วๆนี่แหละนะคะน้ำขึ้นให้รีบตักเลยนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ว่ามาปุ๊บแล้วแต่งปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะคบกันไม่ทันนานก็แต่งเลยก็ได้แต่บางคนอาจจะชัดเจนเร็วๆนี้แหละนะคะเพื่อนๆใครที่ดูใจกันอยู่ก็คนนั้นแหละนะคะ <laughs> พร้อมฉลองไว้ล่ะนี่พร้อมเลยเอาเลยนี่นะคะพลังงานนี้ น้ำขึ้นนี่รีบตักก็รีบตักปุ๊บนี่แต่งปั๊บ เนี่ยนะคะ บางคน <laughs> ไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาบางคนอาจน้อยใจ บางคนอาจน้อยใจใครที่มีปัญหาอุปสรรคมีคู่แข่งหรืออะไรแบบนี้อุปสรรคมากจนเกินไปรู้สึกท้อ บางคนอาจน้อยใจในสภาวะของความรักจากคุณอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนเหมือนทำนองที่ว่าคุณอยู่แล้วคุณไม่รีบรักเขาหรือว่าไม่ให้ความชัดเจนกับเขาอะไรแบบนี้เขาน้อยใจ ทำนองที่ว่าขาดเข้าไปแล้วคุณจะรู้สึกคุณจะเสียน้ำตานี่นะคะไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาอะไรแบบนั้นนะคะ เก็บเดือนมาร้อยเป็นดาวให้กับคุณ <laughs> อยากได้อะไรเขาจะหาให้โอ้พระพิฆเนศขึ้นมาพระพิฆเนศทั้งพระพรหมให้พรคุณเลยนะคะใครที่อยากได้ใครที่อยากเจอกันไวๆขอพรได้เลยนะคะเพื่อนๆ ไพ่ confirm เลยขึ้นมาได้แน่นอนเจอแน่นอนมีแน่นอน แล้วถ้าใครที่เป็นปัญหาอุปสรรคนะขอพรได้เลยนะคะ พระพิฆเนศก็ขึ้นมาพระพรหมก็ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ปั้นดินเป็นดาวเมื่อกี้นี้เก็บเดือนมาร้อยเป็นดาว <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างจะก่อร่างสร้างตัวทุกอย่างก็จะทำเพื่อคุณทุกอย่างเลยนี่นะคะ พร้อมที่จะชัดเจนพร้อมแล้วที่จะ มีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งมีทุกสิ่งทุกอย่างทำเพื่อคุณเนี่ยนะคะ พร้อมที่ทำทุกอย่างเพื่อคุณ ดูไพ่สำหรับนี้กัน ไพ่ ความทรงจำในสิ่งที่ตั้งแต่อดีตชาติคุณเคยทำอะไรร่วมกันมา หรือเขาอยากจะมาทำอะไรร่วมกันกับคุณอีกในภพชาตินี้นะคะ <laughs> โอ้ติดเบ็ดพร้อมแล้วนะ <laughs> ปักเบ็ดไว้ตั้งแต่อดีตชาตินั่นเองนะพร้อมติดเบ็ดแล้วเรียบร้อยนะตอนนี้นะคะ ติดกับดักคุณกำลังจะติดกับดักเขาแล้วนี่นะคะ เป็นเหยื่อของเขาก็พร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะติดกับดักซึ่งกันและกันแล้วนะคะ ต่างคนอาจจะต่างวางแผนกันไว้นั่นแหละนะคะเพื่อนๆ เอาบนสุดแล้วกันนะคะ มาหลายใบเกินนะคะ สภากาแฟ <laughs> โอ้นะคะพูดแล้วอยากกินกาแฟทันใดนะคะ คุณอาจจะเคยเจอกันแล้ว เคยพูดคุย เคยพบปะพูดคุยกันแล้วล่ะนะคะ อาจจะได้มานั่งเสวนากันแบบนี้นะคะ แต่บางคนก็อาจจะไม่รู้ตัวนะคะ สิ่งที่เมื่อก่อนสมัยแต่ชาติปางก่อนเคยนั่งพูดคุยกันเจรจาชาวเราะกันนั่งคุยกับเพื่อนพ้องเพื่อนฝูงจนแก่เฒ่าเนี่ยอยู่ด้วยกันจนแก่ชราเนี่ยแล้วก็หยอกล้อกันนะคะ กินขนมไปอ่านหนังสือพิมพ์ไป แสดงว่าน่าจะเป็นยุคที่ใหม่พอสมควรนะคะเพื่อนๆอดีตชาติของคุณเนี่ยนะคะ มีปลาต้องโกกินด้วยนะ <laughs> โอ้นะคะ ปีนเสาน้ำมันนะคะ อุตสาหะชิงรางวัลการแข่งขันเนี่ยนะคะ เขาจะทำทุกอย่าง show off โชว์คุณละนาทีนี้ อุ้ยสาวๆยืนอยู่ตรงนู้นนี่ <laughs> หรือว่าผู้บ่าวอยู่ตรงนั้นนี่ต้องรีบทำนะคะ ต้องเป็นจุดเด่นนี่พิชิตชัยเพื่อที่จะได้ใจเธอ <laughs> อันแล้วนะคะ แสดง show off ขึ้นมานะคะ การตลาดแจกฟรีมีจำกัดนะคะ ติดอกติดใจรับรองนะคะ สิ่งใดที่เคยทำร่วมกันอาจจะเคยค้าเคยขายอาจจะเคยทำร่วมกันมานี่แหละ พูดแล้วอยากกินนะคะอันนี้ก็จะเป็นนมโรงเรียนนะคะเพื่อน ไมโลแจกที่โรงเรียน ตอนเป็นเด็กแม่หมอก็เคยได้รับนะคะ อร่อยมากด้วยของแจกเนี่ยนะ <laughs> อยากพูดแล้วอยากกินไมโลเลยนะคะเพื่อน อุ๊ยไพ่พิเศษขึ้นมา ความทรงจำใดๆก็ตามแต่ที่คุณเคยทำร่วมกันกับเขาทุกเรื่องราวที่เขาเคยทำกับคุณก็อยากทำกับคุณอีกทุกเรื่องเลยนะคะ ไพ่พิเศษขึ้นมา ธุรกิจส่วนตัวเคยค้าเคยขายใครเคยมีกิจการร่วมกันมานะคะ เขาเป็นคนที่มีความชำนิชำนาญมีอาชีพ และปัจจุบันนี้เขาก็จะเป็นคนที่เอาการเอางานทำอะไรก็ตามทีน่ะเป็นนักธุรกิจหรือว่าจะเป็นมีกิจการการค้าการขาย ส่วนตัวเขาอะนะคะเพื่อนๆ เฮ้ยพร้อมแล้วที่จะเข้ามาดูแลพร้อมแล้วที่จะเอาใจใส่ซึ่งกันและกันชาติแต่ปางก่อนก็เคยทนุถนอมหัวใจซึ่งกันและกันความหวังดีการอุ้มชูซึ่งกันและกันการเลี้ยงดูการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันเป็นอย่างดีเลยและชาตินี้ก็อยากจะเข้ามาดูแลซึ่งกันและกันเหมือนเดิมอย่างที่ ชาติแต่ปางก่อนนั่นเองนะคะ <laughs> ดูสำหรับสุดท้าย ราศีและปีนักษัตริย์กัน กับบุคคล ที่เกี่ยวเนื่องกับชะตาแห่งความรักของคุณเขาอาจจะเกิดปีวอกนะคะหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ ปีมะเสงโดดเด่นทางด้านเพศชายตกเงินตกทองนะคะซึ่งความร่ำรวยเห็นไหมบางคนมีเกณฑ์การได้วนกลับด้วยบางคนอาจเจอกันแล้วเลิกกันแล้วไปหรือว่าบางคนอาจจะ เนี่ยจะได้มาเจอกันนี่แหละนะคะ บางคนก็อาจจะเจอกันแต่ยังไม่ได้ลงเอยแล้วมีเกณฑ์การวนกลับมาหากันแบบนั้นก็ได้นะคะเพื่อน ปีกุลนะคะโดดเด่นทางด้านเพศหญิงตกเงินนำพาซึ่งความร่ำรวย ปีกุลเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายสมถะกินง่ายอยู่ง่ายเรียบง่ายๆทำตัวง่ายๆแต่น่ารักนะคะ ราศีกัน พบเรือนกระดุมพระซึ่งความ ร่ำรวย เป็นคู่ที่จะมาพารวยนั่นเอง ราศีกรกฎนะคะเพื่อนๆเป็นพวกเรือนวินาศบางเรื่องบางราวบางคนอาจจะเป็นทุกข์ใจกว่าจะได้ลงเอยอะไรแบบนั้นก็มีเรื่องราวให้ทุกข์ใจลำบากใจบ้างเป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละนะคะ ปีฉลูโดดเด่นทางด้านเพศชายตกทองนำพาซึ่งความร่ำรวย หมดแล้วจบแล้วโอ้นะคะถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ มีเกณฑ์การได้เจอกันแล้วแหละบางคนได้วนกลับไปบางคนอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นคู่กันตั้งแต่ในอดีตชาติได้วนกลับมาหากันก็ได้ โอ้ยสิ่งที่อยากทำนะคะเขาวางแผนไว้ทุกอย่างแล้วนะคะอ่อยเหยื่อไว้เรียบร้อยตกเบ็ดไว้เรียบร้อยนะคะแล้วปลาก็จะกินเหยื่อซะด้วยสิ <laughs> เฮ้ยอังเดียจะเป็นแม่ค้าขายส้มตำขายนมไมโลนะคะ ขายร้านกาแฟอุ้ยนะคะ ได้หมดเลยนะคะ แต่แน่นอนว่าพลังงานแห่งความรักนี้ ความเฉลิมฉลองก็ลงเอยไปเลยนี่ทีเดียวนะคะ อุ้ยจะบอกว่าพลังงานของคุณนะค่อนข้างที่จะหวานๆเลยนะเนี่ยนะคะ จะทำทุกอย่างเพื่อคุณเลย ปั่นดินเป็นดาวทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเนี่ยนะคะ ปั่นดินเป็นดาวเอยเก็บเดือนมาร้อยเป็นดาวนี่นะคะ ทุกอย่างนะคะ น้ำขึ้นที่รีบตักก็คือไวๆนี่แหละนะคะเพื่อน หากถ้าว่าเจอกันแล้วก็ใครรีบก็ลงเอยกันเลยนะคะชักช้าจะเสียการใหญ่ <laughs> อ่ะสรุปแล้วนะคะ มี วันอะพระอังคารวันอังคารนั่นเองนะคะเพื่อนวันอังคาร ปี โอ้เอาราศีก่อนนะคะเพื่อนๆราศีกรกฎราศีกันมี2ราศีนะคะ ปีนักษัตริย์มีปีเถาะ ปีมะเสง ปีมะเสงมีซ้ำนะคะ ปีมะเสง ปีวอก ปีฉลู ปีกุลหมดแล้วนะคะเพื่อนๆน้อมรับเอาไปเลย พลังงานของคู่มั่นคู่หมายไว้ตั้งแต่ในอดีตชาติมีแน่นอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวบางคนก็เจอกันแล้ว บางคนก็กำลังจะลงเอยและชัดเจนและแต่งงานนะคะเพื่อนๆวันนี้แม่หมอก็ขอจบคำทำนายให้กับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆชาวราศีสิงห์และชาวลัคนาราศีสิงห์สมหวังดังปรารถนาในความรักเจอรักแท้ เป็นคู่แท้คู่ชีวิตและคู่บารมีมาเพื่อปกป้องมาเพื่อดูแล มาเพื่ออุ้มชูมาเพื่อที่จะมาพากันรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมและร่ำรวยไปด้วยกัน วันนี้แม่หมอก็ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนสมหวังนะคะในรักแท้กันทุกคนวันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่มาติดตามรับชมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ของแม่หมอในช่องนี้ด้วยนะคะช่องนี้ช่องน้องใหม่แม่หมอเปิดใหม่ให้สำหรับทำความรักโดยเฉพาะ นะคะล้วนๆสำหรับช่องนี้วันนี้แม่หมอไปก่อนแล้วสู้ๆนะคะแม่หมอเป็นกำลังใจกับเพื่อนทุกคนนะบ๊ายบายเร็วๆค่ะบ๊ายบายค่ะ